เยอะมาก เพราะว่ามันมีทั้งในบทมันมีทั้งตอนซ้อมแล้วก็มีทั้งตอนเต้นรำจริง
ว้าย ไม่เห็น
เจมพลิ้วอยู่แล้วค่ะ เจมเขามี skill ไงสะโพกเขาจะแบบปึ๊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 บอย่างนี้เลย
ถูกไม่ต้องบิดแล้วขาไว้
ก้นไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้พิ้วขนาดนั้นครับ เคยเมื่อตอนเด็กๆเคยไป เป็นนักกีฬาลีลาศเพราะว่าพ่อคะยั้นคะยอให้ไปเรียน ตอนประมาณสักป.6 ม.1 อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เด็กมากเราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยไปให้ไปให้พ่อแล้วกัน คือฉากเต้นรำ มันจะเป็นงานเลี้ยงของกองแก้วอยู่แล้วที่ไปรับรางวัลแล้ววันนั้นจะเป็นการเต้นลีลาศแล้วเราก็ซ้อมกัน ลืมท่าแล้วจำท่าไม่ได้ก็นั่งคิดกันแบบ เฮ้ยท่าอะไรวะท่าอะไรวะท่าอะไรวะ ก็เลยมั่วแบบตัวกันไปเลยคือแบบคุยไป
คือมันมี dialogue ค่อนข้างเยอะไง แล้วมันก็มีแบบความยาวของเพลงที่ถ้ามันจะต้องจบเท่านี้
เต้นรำก็ตีกันตลอด คือแบบว่าเฮ้ยไปทางนี้ดิ นี่เบลล่าต้องนี้ก่อนเฮ้ยไปทางนี้ก่อนก็แบบว่าเบลล่า <coughs> ถ่ายอยู่มองตา <coughs> เอ๊ะไปทางนี้ดิอะไรเงี้ย เต้นไม่ดี
ใช่สิใครจะไป
หมายเลข8นางสาวกรองแก้วบุญมี
ฉากที่เจอกองแก้มครั้งแรกมันจะเป็นฉากที่เป็นประกวดนางงามไทยพีพาไปดูนางงามแล้วก็ไปดูทั้งนั้นแหละครับแล้วพอไปเจอครั้งแรกเนี่ยก็เป็นรักแรกพบ
วันที่ประกวดนางงามใช่ไหมคะ โอ้ย ตอนแรกก็เห็นชุดก็โอเค มันก็เป็นเหมือนชุดแสกธรรมดาแบบสั้นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงมันก็ค่อนข้างสั้นเหมือนกันเนาะ มันต้องเดินต้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยมั่นใจในหุ่นเราขนาดนั้น แล้วก็แอบไปฟิตหุ่นไปอะไรอย่างงี้ด้วย ถ้าเดิน <laughs> ดูป้าแจ๋วเอาค่ะ
ยิ้มถึงนี้ปั๊บเบลล่าเดินเลยไปถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ เดี๋ยวนี้ตึง ยิ้ม
ป้าแจ๋วเนี่ย เขาเนี่ยมี ความคิดอยู่ข้างในลึกๆอยู่บ้างว่าเขาเนี่ยอยากเป็นนางงามแล้วก็ตอนถ่าย ก็บอกเฉยๆก็ได้ไม่นางก็จะไปเดินเป็นนางงามเอง
มันจะมีช็อตหนึ่งที่ หนูถ่ายไปแล้ว แต่ว่ามา insert ฝั่งเจมส์ทีหลังป้าแจ๋วก็เป็นคนอ่านคำตอบแทนหนูอย่างเงี้ย
แก้วมาประกวดนางสาวศรีสยามก็เพื่อพ่อค่ะ และก่อนนอนอย่างน้อยก็ต้องอ่านหนังสือให้ได้หนึ่งบทค่ะ
เล่นเป็นนางงาม
เพราะว่าไม่งั้น
อยากเป็นนางงามอยากเป็นนางงาม
เธออยากเป็นนางงาม
แม้กระทั่งเวลาเล่น ก็แย่งตัวละครเล่น เนี่ยนางเอกเขาก็อยู่ให้นางเอกตอบก็ได้ไม่ให้ตอบเล่นเอง
ผมว่า แค่ใส่ชุดใส่ไม่ได้เลย อย่าออกนะเนี่ยเดี๋ยวเขาฆ่าผมแน่เลย ไม่ดึกเท่าไหร่ครับก็สักตี 3ประมาณนี้ ไม่ดึกเท่าไหร่เลยก็เวลานั่งนั่งก็แบบ หลับแล้วหลับในไปแล้ว ก็มีว่าใครวัดความเร็วทำให้มันตื่นได้
ตื่นเลยครับผม ใช่ไหม ไม่เห็นง่วงเลย เห็นไหมตาโตมาก
มอง ใช่รับข้างนี้
กระโดดรถเต้นเป็นธรรมดาเพราะว่ามันหลับจริงๆก็เลยแบบต้องแบบ กระโดดอะให้มันตื่นอะไรเงี้ย
พร้อมยัง
เขามาก ตื่นอยู่ 2-3 วิอะไรเงี้ยเพราะเหนื่อยก็หลับต่อ
คุณชาย หนูว่าผีหลอกตกใจหมดเลยค่ะ
มาถึงฉากสุดท้ายที่ทั้งคู่ พร้อมเพรียงกันบอกเลยว่า ฉากเนี้ยฟินสุดๆ
แก้ว ฉันรักแก้ว
ฉากขอแต่งงานในคลองเป็นฉากที่เรียกได้ว่าโรแมนติกที่สุดถ่ายนานที่สุด
ก็แช่ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันแบบว่าตกแช่จนตัวเปื่อยอะไรเงี้ย
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าได้ เปื่อยยุงกัด <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างคัน
แต่ผมอยากให้คนแบบว่ารอฉากนี้จริงๆเพราะเป็นฉากที่สารภาพรักแล้วก็ขอแต่งงานซึ่งมัน ซึ้งมากอ่ะซึ้งจริงๆคือมันอยู่สองคนแล้วแบบว่า มีแบบ ต้องไปดูนะมันมีใช่ต้องดูต้องดูจริงๆต้องดูต้องดูต้องดู โอเคต้องดูนะ
โอเคครับโอเค ทุกคนรับปากแล้วว่าจะรอดูฉากนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครรักกันจริง ก็ห้ามพลาดฉากนี้เด็ดขาดครับ ช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นกันนะครับ เพราะแต่ละคนเมากันได้ฮากระจายจริง ๆ